สวัสดีครับ
สถานศึกษานะครับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม 2566 นะครับ วันนี้ร่วมงานวิ่งที่ โรงเรียนบ้านห้วยยางตำบลเหล่าโพนค้ออำเภอ
การจัดการแข่งขัน
โคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ คนเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้แข่งระยะ 10 กิโลนะครับลูกชายก็ 10 กิโลนะครับ บรรยากาศหนาวมากนะครับ อุณหภูมิ 11 องศานะครับ วันนี้ครับหนาวมากมากนะครับ โดโด้ต้องใส่เสื้อกันหนาววิ่งนะครับ ส่วนพ่อไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวมานะครับ ก็เลยต้อง 2 ชั้นเลยนะครับ วันนี้เสื้อแขนสั้น 2 ชั้น บรรยากาศด้านหน้าจุดสตาร์ทก็จะเป็นแบบนี้นะครับมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟนะครับ มีไฟแต่ตรงเวทีนะครับ ด้านหลัง นะฮะโอเคครับตรงนั้นนะฮะ
ยกองค์การ
ตรงจุดสตาร์ทจริงก็จะมืดนิดนึงนะครับ ถ้าหันหน้าใส่
ต่อท่านนายอำเภอโคกศรี
จุดสตาร์ทอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีไฟอยู่นะครับ ส่วนนักวิ่งก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนกลับมา เราไปเจอกันใหม่ที่เส้นชัยนะครับ ว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ
โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ยังไปเร็ว